สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับ ผมมีรถดีรถสวย รถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda City ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2008 ครับ เครื่อง 1.5 ครับ รุ่น V ครับ มีระบบเบรก ABS ระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยนะครับ คันนี้นะครับคุณลูกค้า แต่งหล่อสวยขั้นเทพไปเลยครับ มาพร้อมกับไฟหน้า LED ครับ ไฟหน้าโปรเทคเตอร์ครับผม สวยงามลงตัวเลยครับ ล้อแม็ก TE 37ครับผม ขอบ 17 ครับผม สวยงามหล่อลงตัวครับ สีเงาฉ่ำทุกชิ้นเลยนะครับ คุณลูกค้า ไม่มีริ้วรอยเลยครับผม คันนี้นะครับ แต่งหล่อนะครับ เฉพาะรอบนอกนะครับผม เครื่องเดิมนะครับ ไม่ได้แต่งเลยครับ แต่งหล่ออย่างเดียวครับคันนี้ สวยงามที่สุดเลยครับ Mac TE 37นะครับผม ค่ายโบกครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับ คุณลูกค้า เป็นเบาะนะครับ หนังดำด้ายแดงนะครับ เบาะรูครับผม ใหม่มากครับคุณลูกค้า นี่เลยครับ ดิฟฟี่ครับผม5ตัวครับ ปรับระดับแสงได้เกือบ100แสงครับผม เจ้าของเดิมนะครับ ดูแลอย่างดีเลยครับคันนี้รักมากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันนะครับ ใหม่มากเหมือนกันครับคุณลูกค้า แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับ สภาพสวยงามอย่างนี้นะครับ หายากมากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมข้างหลังกันเลยนะครับ ข้างหลังนะครับ คุณลูกค้า กว้างมากครับผม ใส่อุปกรณ์สัมภาระได้เยอะเลยครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ หัวน็อตไม่เคยขยับครับ เดิมทุกชิ้นครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องติดอยู่นะครับผม นี่เลยครับ ดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม 100% confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม ใหม่มากครับคุณลูกค้า และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ และไม่มีน้ำท่วมครับผม สติกเกอร์เพจโรงงานนะครับ แผ่นเพจนะครับ อยู่ครบหมดเลยครับผม ครับผม คันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สวยหล่อลงตัวขั้นเทพเลยครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม